สวัสดีพี่น้อง <laughs> อยากหัวอยากหัว เบิ่งเบิ่งเขาใส่เสื้อผ้ากันเด้อ เสื้อกันหนาวตะกี้ผ้าพันคอรองเท้า <laughs> อย่างดี ของข่อยเลย ข่อยใส่ขาสั้นเกง ข่อยใส่เกงขาสั้นเสื้อแขนสั้น <laughs> รองเท้าผ้าใบธรรมดา <laughs> ชุดหนาร้อนนะพี่น้อง คนแนมกันเบิดห้างเลย ถ้ามาซื้อของจ้ะ จักสิซื้ออีหยัง เบิ่งก่อน ถือสิอ้วน For you เอาไว้ ตำแตง นั่น Onko sitruuna kotona?
Häh?
มันแม่นลาเวนเดอร์ป่าวะ sitruuna อ๋อ ลาเวนเดอร์
Mm.
อืม
Kattoo sinua tuosta.
ค่ะ Onko? No, I don't think so. I think Vietnam. Ei oo, Vietnam. <laughs> Onko sitruuna kotona?
Häh?
Sitruuna.
Ei, ei.
Sitruuna.
Iso sitruuna.
Oh, no, not. Maybe this how much can you check for me? มันแตงไทยคือมันอีหยังวะ
Tuossa. Hunaja menoon. One kilo.
I don't know it's good or I want to try. Okay, give me one this. ไป
Otatko sitruuna? Tuossa. Tarviiko?
Joo, sinä tarvi. Saa syö sitruuna. มื้อนี้วันเสาร์ ซื้อดื่มจากแพ็ค อันนั้นแพ็ค แพ็คหนึ่งของเพิ่น ใส่แต่เสื้อกันหนาวตัวเก่าผัวข่อยก็ได้ ขี้เมาแหม มักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นรองเท้าขาดแล้วขาดอีกก็บ่เปลี่ยน คู่ใหม่ก็มีก็บ่เอา ก็บ่ใส่ กินอันนี้ดีกว่า คนแนมกันเบิด แนมกันเบิดห้าง เหี้ยนี่มันบ้า มันใส่ขาสั้นรองเท้าผ้าใบ <laughs>
Tosi lähellä Hannulla palaa talo.
Jaha. Kuka lait viet tämä kuva?
Pirjo, Hannu, Pirjo, äiti laittoi minulle. Ostanko mä ensin tämä kortti?
Joo. Missä sinun kortti? En mä ottaa mitään.
Tässä.
No niin. Maksaa ensin tämä. โอเคเอาอันนี้ขายขวดได้เมื่อกี้นี่พี่น้อง
Niin, maksa sinä ensin.
เดี๋ยวจะ
Joo.
อันนี้ขายขวดได้ เดี๋ยวจะเอามาซื้อของ Terve. ของอ้วนสิบสาม
Viisitoista ja viisitoista.
ฮะซื้อได้อยู่เว้ย อ้าว Miksi et อุ้ย I forget put plastic bag อ้วน Kiitos. Ei tarvi. Joo joo. โอ้ยซื้อมาบ่ได้เบิ่งเน่าหน่อยนึงเนาะโอ้ยสร้างมันเถาะหน่อยเดียว มาซื้อของไว้เด้พวกข่อยนี่แป๊บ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 
P S. Kato nuo olut.
ขอเอาของใส่ถุงกันเด้อ เดี๋ยวหยุดเวลาไว้ก่อนเอาของใส่ถุงก่อน ซื้อเสร็จแล้ว <laughs> คนแนมกันเบิดหางอีหลีว่ะ <laughs> แต่อยากหัว <laughs> มันว่าท่านเขาหนาร้อนไงพี่น้อง มันว่าท่านได้ร้อนดีมันหนาวมันยังหนาวอยู่ แต่ว่าข่อยขี้คร้านใส่เสื้อผ้าข่อยขี้เกียจขี้คร้านใส่กางเกงซับข้างในแล้วกางเกงขายาวอีกเทียหนึงสินะข่อยก็เลยใส่มาแบบนี้เลยแบบ เป็นชุดอยู่บ้านเฮาแบบใส่ออกมาเลย เพราะว่ามาซื้อของคราวเดียว <laughs> ก็กลับบ้านแล้ว สิให้เบิ่ง <laughs> เป็นหยังคนโอ้ยโหเป็นหยังคนถึงแนม <laughs> คักบ่ประชดหนาวประชดหนาวพี่น้องมันหนาวมันบ่ยอมฮ้อนจักเทื่อประชดหนาวแม่มันโหลดราคามันเห็นใส่ใส่สั่นมันสิได้ฮ้อนเร็วๆ <laughs>